ท่านผู้ฟังรายการพุทธแบบเซนวันนี้คือวันที่ 24 พฤษภาคม 2564 ผมอาจารย์คัมภีร์ปรีชาญาณพบกับท่านผู้ฟังเช่นเดิมนะครับ รายการธรรมะแบบพุทธแบบเซนวันนี้ก็ เป็นการเปลี่ยน อ่านหนังสือ เสียงอ่านจากหนังสือเล่มใหม่นะครับ ชื่อว่านิพพานฉับพลันหนังสือเล่มใหม่ที่ ผมจะอ่านให้ท่านผู้ฟังฟังชื่อว่านิพพานฉับพลันนะครับต่อจาก พลิกทุกข์ สู่สุขอย่างฉับพลันนะครับเป็นหนังสือเล่ม ที่2นิพพานฉับพลันเล่มที่3ซึ่งรวบรวมเรียบเรียงโดยอาจารย์นิโรธจิตวิสุทธิ์นะครับหนังสือเล่มนี้ ตีพิมพ์ในพ.ศ. 2557 ปีนี้ก็64ก็ประมาณ8ปีแล้วนะครับ หนังสือเล่มนี้พิมพ์โดย สำนักพิมพ์ก้าวแรกนะครับ แล้วก็ มีหน้าปกว่าสู่การบรรลุธรรมในชีวิตปัจจุบัน นิพพานฉับพลันอ่านเข้าใจแล้วพ้นทุกข์ทันทีโดยไม่ต้องปฏิบัติธรรม อาจารย์นิโรธจิตวิสุทธิ์นะครับเป็นผู้รวมเรียบเรียงหรือผู้เขียนนะครับ ก็เพื่อที่จะ ให้ท่านผู้ฟังได้เข้าใจพุทธศาสนานิกายทยานะฌานหรือเซนนะครับ ต่อจาก พลิกทุกข์สู่สุขอย่างฉับพลันซึ่งเป็นข้อเขียน ของอาจารย์นิโรธจิตวิสุทธิ์ที่เน้นไปทางพุทธศาสนานิกายเถรวาทนะครับ ส่วนนิพพานฉับพลันนั้นเน้นหนักไปทางพุทธศาสนานิกายเซนนะครับ เอาละครับก็ขอ เริ่มต้น ในวันแรกวันนี้ โดยการอ่านคำนำผู้เขียนนะครับคำนำผู้เขียนหรือผู้เรียบเรียงนะครับ คืออาจารย์นิโรธจิตวิสุทธิ์ มีสาระสำคัญดังนี้ ก่อนอื่นผู้เรียบเรียงใคร่ขอกล่าวท่านผู้อ่าน เล็กน้อยว่าการรวบรวมเรียบเรียงปรัชญาคัมภีร์รวมทั้งคำสอนของพุทธศาสนานิกายเซนและนิกายเถรวาท เล่มที่ท่านกำลังอ่านอยู่ในขณะเล่มกำลังอ่านในขณะนี้ ก็หมายถึงเล่มที่ผมกำลังจะอ่านให้ท่านผู้ฟังอยู่นี้ ก็ด้วยความมุ่งมา่ปรารถนาให้ท่านผู้สนใจพุทธศาสนาสองนิกาย ได้รับรู้หรือมี ความเข้าใจ ในคำสอนทั้งสองนิกาย อย่างแจ่มแจ้งตามที่ชาวโลกหรือตามโลกียวิสัยของชาวโลก ทั้งนี้ในการอธิบายคำสอนทั้งสองนิกาย จำต้องยืมถ้อยคำสำนวนภาษาหรือใช้ตัวอักษร ภาษาไทยมาบอกกล่าวเพื่อบังเกิดความรู้แจ้งที่เรียกว่าการบรรลุธรรม หรือบังเกิดความรับรู้หรือความเข้าใจในชั่วอึดใจเดียว หรือชั่วพริบตา แน่นอนผู้มุ่งหวังจะไถ่ถอนตนเองออกจากกรงขังแห่งความทุกข์ ย่อมปรารถนาที่จะปฏิบัติธรรมสู่การบรรลุธรรม เพื่อที่จะบังเกิดความรู้แจ้งเห็นจริง ต่อสภาวธรรมจนกระทั่งจิตหรือความคิดของตน สู่สภาวะ แห่งความคิดความเห็น ที่แตกต่าง จากความคิดความเห็นเดิม ซึ่งเรียกกันว่าการพลิกจิตสู่พุทธภาวะ หรือสู่จิตเดิมแท้ ทั้งหลายทั้งปวง ที่จะนำมาบอกกล่าวผ่านตัวอักษร หรือผ่านเสียงที่ผมกำลังอ่านนี้ ดังที่ปรากฏอยู่ในหนังสือนิพพานฉับพลันเล่มนี้ นอกจากผู้รวบรวมเรียบเรียง มุ่งหวัง ที่จะให้ท่านผู้อ่านได้รับรู้เกี่ยวกับพุทธศาสนานิกายเถรวาทและนิกายเซนอย่างกระจ่างแจ้ง จนกระทั่งสามารถเข้าสู่สภาวะธรรมของ ทั้งสองนิกายด้วยตนเอง เมื่อใดจิตเข้าสู่พุทธภาวะจิตของผู้นั้นก็จะละทิ้งความคิดเดิมๆแล้วมาปฏิบัติตนแนวใหม่ที่ปราศจากตัว ตนผู้ปฏิบัติ จนพ้นภาวะแห่งความมีและความเป็น คือพ้นตัวตนจากความคิดว่าเป็นบุคคลเป็นมนุษย์ และเป็นสัตว์ รวมทั้งพ้นจากการมีชีวิตและไม่มีชีวิต ด้วยความเข้าใจต่อชีวิตว่าสรรพชีวิตบนโลกใบนี้ ล้วนเป็นสิ่งสมมุติบัญญัติเท่านั้น หาได้เป็นอะไรหรือไม่เป็นอะไรแต่ประการใด กระนั้นผู้รวบรวมเรียบเรียงก็มิมุ่งหวังมุ่งหมายที่จะให้ผู้อ่าน หรือผู้ฟังได้บรรลุหรือสำเร็จมรรคผลใดๆนั่นเป็นเพราะ พุทธศาสนานิกายเซนนั้นไม่ได้สอนให้ตนเชื่อว่ามีการปฏิบัติ หรือต้องเข้าสู่หลักธรรมใดๆ หรือหากเข้าใจเรื่องเซนแล้ว ก็จะทำให้ตนเองเปลี่ยนจากปุถุชนเป็นอริยบุคคลแต่ประการใด อีกทั้งมิได้บอกว่าหลังจากปฏิบัติหรือเข้าใจเซนแล้วจะสามารถบรรลุธรรมขั้นสูงและพ้นทุกข์ใดๆตลอดถึงตนเองก็ไม่ได้มีสันติภาพภายในใจ ของตนแต่ประการใดนะครับ นั่นก็คือพุทธศาสนานิกายเซนไม่มีสิ่ง ที่ลวงหลอกให้คนเชื่อหรือไม่เชื่อ เพราะชาวพุทธเซนเห็นว่าทั้งความเชื่อและไม่เชื่อทั้งความศรัทธาและไม่ศรัทธาก็หามีอยู่จริงแต่ประการใดไม่ เป็นแต่เพียงคำพูดที่สื่อความหมายซึ่งกันและกันเท่านั้น ด้วยเหตุนี้ ผู้สนใจ หรือผู้เป็นชาวพุทธเซนจึงไม่ต้องเรียนวิชาเซนหรือรู้เรื่องเซนเพื่อคุยโม้โอ้อวด แต่การเข้าใจเซนคือเข้าใจชีวิต เซนไม่ใช่เรื่องชาติหน้าชาตินี้หรือชาติไหนอีกทั้งเซนไม่ใช่สอนให้ผู้คนรู้เรื่องความสุขและความทุกข์บุญหรือบาปนรกหรือสวรรค์ศีลและการทำบุญสุนทาน หรือการภาวนาท่องบนคัมภีร์หรือพระสูตรใดๆ เพื่อให้บังเกิดผลหรือไม่บังเกิดผลใดๆ ตลอดถึงพุทธศาสนานิกายเซน ไม่มุ่งที่จะให้ใครรู้หรือเข้าใจอะไรอย่างที่ใครๆต้องการรู้ เพื่อให้จิตสู่ความตื่นรู้และเบิกบานใดๆนั่นเป็นเพราะจากแนวคิดและมุมมองเกี่ยวกับชีวิต ชาวพุทธเซนเห็นตามพระสูตร ที่ชื่อวัชรสูตรหรือวัชรเชติกะปรัชญาปรมิตาสูตรว่าชีวิตนั้นไม่ใช่ชีวิตและก็ไม่ใช่อะไรอื่นที่มองแล้วก็เหมือนกับความว่าง แต่ชีวิตก็ไม่ใช่ความว่างและความว่างก็ไม่ใช่ชีวิตเช่นเดียวกับรูปก็เปรียบเสมือนความว่างและความว่างเปรียบเสมือนรูปแต่ทั้งชีวิตและร่างกายรวมทั้งจิตใจก็ไม่ใช่ความว่างเพียงเปรียบเทียบว่ามีลักษณะเหมือนหรือคล้ายคลึงกับความว่าง ซึ่งต้องการแสดงให้เข้าใจเพื่อสื่อความหมายกันเท่านั้น แท้จริงแล้วทั้งรูปร่างจิตใจและชีวิตหรือความว่างก็ล้วนไร้สาระทั้งสิ้น เพราะเป็นสิ่ง ปรุงแต่งขึ้นจากจิตมันจึงเป็นมายาหาสาระแก่นสาร และหาตัวตนบุคคลสัตว์และสิ่งของใดๆไม่ได้ เป็นแต่เพียงสมมุติบัญญัติ เรียกขานกัน ระหว่างผู้ที่อยู่ในสังคมหรือชุมชนหรือในประเทศ ตามสิ่งสมมุติของชาวโลก แน่นอนสรรพสิ่งบนโลกนี้ล้วนเกิดจากความคิดปรุงแต่งและสิ่งสมมุติ หาได้มีอยู่อย่างแท้จริงแต่ประการใดไม่ ซึ่งท่านผู้อ่านหรือผู้ฟังที่เข้าใจภาวะธรรมสภาวะธรรม และสามารถรู้แจ้งแทงตลอดต่อภาวะของสรรพสิ่งแล้ว ก็ย่อมตระหนักว่า สรรพสิ่งบนโลกล้วน เป็นอย่างที่มันเป็นไม่อาจที่จะเรียกหรือตั้งชื่อ เป็นอะไรจริง ที่มนุษย์เห็นกันไม่ แม้จะตั้งชื่อมันว่าเป็นมายาหรือตั้งชื่อว่าเป็นสิ่งสมมุติบัญญัติ หรือจะบอกว่าไร้สาระหรือมีสาระก็หาไม่เพราะคำพูดหรือความคิด ของมนุษย์ไม่อาจให้ภาวะหรืออภาวะใดๆเปลี่ยนแปลงหรือไม่เปลี่ยนแปลงแต่ประการใดไม่ สุดท้ายนี้ ผู้ เรียบเรียง คืออาจารย์นิโรจน์นะครับขอขอบพระคุณสำนักพิมพ์ก้าวแรก ที่ช่วยให้หนังสือเล่มนี้สำเร็จลุล่วงด้วยดีจนเป็นที่ประจักษ์ อีกคำลบหนึ่งว่าความรู้เกี่ยวกับพุทธศาสนานิกายเซนถูกบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์อีกหน้าหนึ่งในประเทศไทยของเรา หวังว่าท่านผู้อ่านหรือผู้ฟังจะได้สัมผัสกับตัวอักษรทุกประโยคทุกบรรทัด ทุกตอนในหนังสือเล่มนี้ซึ่งเป็นตัวอักษรที่สมมุติขึ้นมาเพื่อการสื่อสารให้เข้าใจกันเท่านั้น ซึ่งท่านผู้อ่านก็ไม่ควรยึดตัวอักษรหรือตัวหนังสือเป็นหลักหรือเข้าใจว่ามันเป็นจริงหรือไม่จริงไม่เป็นจริงตามที่บอกด้วยตัวหนังสือหมายถึงไม่อาจจะกล่าวว่าเป็นจริงหรือไม่จริงตามตัวหนังสือนั่นเอง นั่นเป็นเพราะทั้งจริงและเท็จเป็นเพียงคำพูดหรือตัวหนังสือเท่านั้นจึงต้อง ก้าวข้ามสิ่งที่เรียกว่าทวินิยมหรือทวิลักษณ์ คือสิ่งคู่ที่ตรงกันข้าม ทั้งหลายเพราะธรรมะนั้นเป็นสิ่งเดียวรวดไม่อาจแบ่งแยกหรือแตกแขนงเป็นอย่าง อื่นหลายอย่างได้ที่สำคัญไม่มีธรรมะใดที่ต้องนำมาบอกกล่าวให้ทราบกันเป็นแต่เพียงยืมภาษาหรือตัวหนังสือมาพูดคุยและ มาอ่านกันเท่านั้น ท้ายสุดนี้ ผู้รวบรวมเรียบเรียงหมายถึงอาจารย์นิโรธจิตวิสุทธิ์นะครับขออนุโมทนาในกุศลเจตนาของผู้มีจิตศรัทธาบริจาคทรัพย์และกัลยาณมิตรผู้เป็นสหายธรรมทั้งหลาย ผู้ซึ่งมุ่งหวังพ้น ทุกข์ในชีวิตนี้และมุ่งหวังอุทิศ และมุ่งหวังที่จะอุทิศกุศลผลบุญที่เกิดจากการพิมพ์เผยแพร่หนังสือเล่มนี้ เฉพาะอย่างยิ่ง ผู้รวบรวมเรียบเรียง หนังสือนิพพานฉับพลันเล่มนี้ และหนังสือทุกเล่ม ของผู้เขียนที่พิมพ์เผยแพร่ต่อสาธารณชนนั้น ผู้รวบรวมเรียบเรียงหรือผู้เขียนคืออาจารย์นิโรธได้รับการสนับสนุนทางการเงินจากคุณนพมานประคองธรรม และทันตแพทย์หญิงกรุณาพุทธวัฒนะ ผู้เป็นบิดามารดาของนายปุญญวัฒน์ พุทธวัฒนะหรือที่ชื่อเล่นว่าน้องวิน ผู้เขียนหรือผู้รวบรวมเรียบเรียงขอตั้งจิตอธิษฐานให้คุณงามความดีในการบริจาคทรัพย์เพื่อเผยแพร่ธรรมะเป็นธรรมทาน ตามที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าสัพเพทานังธรรมะทานังชิเนติการให้ธรรมะเป็นทานนั้น ประเสริฐกว่าการให้สิ่งทั้งปวงนะครับ เพราะฉะนั้นขอให้ธรรมทานของกัลยาณมิตรผู้เป็นกัลยาณธรรมทั้งสองคือ คุณนพมานประคองธรรมและทันตแพทย์หญิงกรุณาพุทธวัฒนะ ผู้เป็นบิดา มารดาของนายบุญยวัฒน์บุญพุทธวัฒนะหรือน้องวิน ที่ ได้รับ ส่วนอานิสงส์นะครับ แก่ ผู้เขียนขอตั้งจิตอธิษฐานให้คุณงามความดีในการบริจาคทรัพย์เพื่อเผยแพร่ธรรมะเป็นธรรมทานของกัลยาณมิตรทั้งสองท่านที่กล่าวนี้จงบังเกิดพลานิสงส์แก่ดวงวิญญาณของนายบุญยวัฒน์พุทธวัฒนะหรือน้องวินผู้เป็นบุตรชาย ครับของคุณนพมานประคองธรรมและทันตแพทย์หญิงกรุณาพุทธวัฒนะซึ่งบัดนี้ได้เสียชีวิตแล้ว นั่นก็คือขอให้ดวงวิญญาณจงบังเกิด สันติสุขในสัมปรายภพตามคติวิสัยของชาวโลกหรือตามสมมุติของชาวโลกเหนืออื่นใด ผู้เขียนหรือผู้รวบรวมขอขอบพระคุณกัลยาณมิตรซึ่งผู้เป็นสหายธรรมทั้งหลายที่ได้โทรศัพท์มาสนทนาธรรมกับผู้เขียนเป็นจำนวนมาก ผู้เขียนหวังว่าหนังสือธรรมะโลกุตระ รวมทั้งหนังสือพุทธศาสนา แนวเซนหรือแนว เต๋าของผู้เขียนจะได้ก่อปรานิสงส์ให้เกิดปรานิสงส์และปัญญาบารมีแก่ทุกท่านจงบังเกิดปัญญาญาณเห็นแจ้งและบรรลุถึงโลกุตรธรรมด้วยโลกุตระปัญญาหรือปัญญาญาณที่ทุกคนมีอยู่แล้ว อันหนึ่งสำหรับผู้อ่านหรือผู้ฟังท่านใดมีความสงสัยหรือไม่เข้าใจเนื้อหาสาระของหนังสือธรรมะ ที่เขียนโดยอาจารย์นิโรธจิตวิสุทธิ์ทุกเล่มหรือต้องการแสดงความคิดเห็นหรือต้องการสนทนาธรรมกับผู้เขียนหรือผู้รวบรวมเกี่ยวกับปรัชญาหรือเรื่องราวอื่นใดของพุทธศาสนานิกายเซนและลัทธิเต๋า กรุณาโทรไปสนทนาหรือสอบถามหรือแสดงความคิดเห็นกับอาจารย์นิโรธจิตวิสุทธิ์ได้ที่โทรศัพท์ 089 126 0689 และ 02513 3279 และ 029397466 นะครับ เอาละครับ วันนี้ก็ ขออ่าน เฉพาะ คำนำของผู้เขียนหรือผู้เรียบเรียง คืออาจารย์นิโรธผู้รวบรวมเรียบเรียงหนังสือนิพพานฉับพลันนะครับที่ผมจะได้นำมาอ่าน ต่อท่านผู้ฟังเป็นลำดับต่อไปนะครับในคราวหน้าก็จะ อ่าน ในหัวข้อที่ชื่อว่าเกริ่นนำนะครับก่อนที่จะเป็นถึงเนื้อหาสาระ เพื่อ ทำความเข้าใจเป็นพื้นฐานหรือเป็นบาทฐานกับท่านผู้ฟังก่อนที่จะถึงสาระสำคัญของหนังสือเล่มนี้หรือหนังสือนิพพานฉับพลันเล่มนี้นะครับเอาละครับวันนี้ก็ สมควรแก่เวลาแล้วผมก็ขอยุติเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ